แต่เพียง ลงเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลง อารมณ์ เก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงอารมณ์ดูดูแต่บอกก็น้องมีข้อมูล ก็อยากจะสูญเจอไอเรื่องสิ่งชายยังบอกคนเป็นไอมีแฟนอย่าอยู่ทุกบ้านไปบอกอยากที่ตัวในบอกแล้วบ่มีครอบครัวในบอกแล้วบ่มีครอบครัวแล้วก็ยังที่ตัวน้องเนื้อเป็นเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่กาตะตกเขาอยู่ในคงคำซอยนั่นไงเขาอยู่ในคงคำซอยนั่นไง ที่สามสามมาเขาอยู่ที่ราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมมาอาศัยเป็นลูกสาวลูกไทยเธอตามมาคุณ รวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นพ่อ
คนบ่หลายปานใดครับมันประมาณพันกว่าครับ
แล้วล้วนแต่เป็นพ่อ อยากรักที่กลัววุ่นขอขอบคุณแฟนมีมากมาย ก็อยากจะสูญเจอไอเรื่องสิ่งชายยังบอกคนเป็นไอมีแฟนอย่าอยู่ทุกบ้านไปพออยากที่ตัวในบอกแล้วก็มีครอบครัวในบอกแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็ยังเจอตัวน้องเนื้อเป็นเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่กาตัวเขาอยู่ในคงความซอยนั้นไงเขาอยู่ในคงความซอยนั้นไง คนที่ที่ที่สร้างตามมาเขาอยู่ที่ราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมมาลาไกเป็นลูกสาวลงไทยท่าตามมาคุงบุญ รวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลรวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลยังรักพี่กลัววุ่นขอขอบคุณ มีแฟนมาไหม
เอาเตยลาพี่น้องครับ โอ้ยคน บ่ค่อยลามานะครับประมาณพันกว่าครับนะครับ หลังจากเตยลาประมาณเหลือมันร้อยนะครับพี่น้องครับอืม ตีห้าแล้วตอนนี้ครับพี่น้องครับทีมงานกำลังเก็บของเดินทางไกลได้มาจากปทุมธานีครับ สองร้อยกว่าโลครับ จะจัดฟาดบึ้มครับ ทีมงานไฟเก็บของเกือบหมดแล้วทีมงานไฟครับพี่น้อง ข้างหลัง แต่ได้เตือนแล้วทีมงานประดับครับเก็บของเกือบหมดแล้ว เพราะว่ามันเดินทางไกล ต้องงานพาทีมงานเก็บของหมดแล้ว งานปิดวิก <laughs> ครับ แล้วก็จะได้กัน เริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มเข้าหูเข้าตากันครับกรรมการนะครับ ไปเดี๋ยวพาเบิ่งหลังเวทีต่อครับพี่น้องครับไปเลยเอามาครับ ถึงแม้คนสิน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับ เอากัน อ่า ก้าวออกมาจังซี่เฮ็ดให้คนรู้จักหลายครับ ต่อไปแล้วเขาก็สิรู้จักเขาสิ้น เออเพชรลำเพลิน มาแสดงผลงานแล้วเนาะ ต่อไปเขาก็สิได้เห็น เขาจะสร้างเรื่องต่อไปครับ ฤดูกาลนี้บ่มีฤดูกาลหน้าจังว่ากันครับ แต่ถ้าบ่ออกมาเขาก็สิบ่ฮู้เลยว่าเพชรลำเพลินเป็นจังไดเนาะ มาครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคอสตูมเก็บของเก็บของหมดแล้วครับ ลุงตู่ก็ถ่ายคลิปตัวนี้แล้วก็สิเก็บของต่อคือกันครับพี่น้องครับ ของต่อเดินทางต่อ โอ้ ของใหม่ตัวนี้คือมีอันเดียว ฮะผู้ใดมาฝาก
ของผมแหม
บ่ คือมีตัวเดียวซื้อไหมแพงบ่นี่ จังหมื่น
บ่บอก
โอ้บอก <laughs> ยี่ห้อหยังเกาะ
แล่เทป แล่เทปแล่เทป้
โอ
บ่บอกราคา
เอา
ทีมงานเขาเดี๋ยวทำให้ติดขับรถไปแล้วนี่ เออแล้วบอกอะไร ก่อน เพราะว่าต้องพ่อต้องทำปลาเขาไงยี่สิบตัวไง
อืม
ไป งานศพครับระหว่าง
ผู้ใดยายหอย
ใช่ครับ ไปงานศพ
ไปไปแล้วไปไปเดินทางไกลแล้วไปเลยตะวันมันเก็บของไว้แล้วตะวันเนาะจวดเลย เออ ไปแล้วยายไปแล้วยาย ยายปอไปแล้วยายปอ รถจอดอยู่ไสขึ้นรถแล้ว น้องตองขึ้นมาขึ้นเต้นน้องตอง อืมทีมงานลำโพงกันตื่นแล้วครับพี่น้อง โอ้โค้ชขึ้นรถมาแล้ว
ครับนะครับ
ครับผมอยู่สายไกลปะครับดิ
มาจะมาไงล่ะเห็นฉี่ลงมาปุ๊บมันจะมีเขียนว่าทางไปบุรีรัมย์ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ก่อนถึงโรงเรียนพิศลาน่ะ
โอ
ก่อนถึง้นั้นมันจะเขียนว่าบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ขึ้นไปทางหน่อยขี่ตรงๆไปเลย
มาคนเดียวนะครับป๋า
มาคนเดียวไป
ป๋าอะไรนะบอกชื่อใหม่นะครับป๋าอะไร
ชื่อรัก
ป๋ารัต
ใช่
ครับผมวันนี้เอาอะไรมาฝากทีมงานวันนี้
เอาแต่ปลามาให้ แม่พรคนเดียว
ปลาอะไรครับ
ปลาทอดกรอบยันตะไคร้
โอ้เปิดร้านอาหารบ่ครับเป็นร้านอาหารบ่ปลาจวดจวดพี่น้องครับ
ใช่ใช่ ทำจริง
ถ้ามีโอกาสไปแวะซิม
ครับ ทำจริงว่าที่ไปเลยว่าที่ไปถ้าไม่ทิ้งงานไปแล้วเนี่ยเขาสั่งปลาเลยไม่ได้ไปหรอก
โอ้ เอาถ้ามีโอกาสจะไปกินร้านปลานะร้านชื่อร้านอะไรครับร้าน
โอ้ยไม่ขายอยู่ในตลาด
โอ้ อันนี้
ขายตามตลาดนะ
อันนี้ต้องกลับไปทำปลาให้เขาก่อนเนาะเอาเดินทางปลอดภัยนะป๋าเด้อ
ใช่ ครับครับครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมเอา จอดครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้คือสิฝากพี่ฝากน้องมาสวัสดีก่อนนะครับเด้อเบิ่งอะไรมาเราอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับพี่น้องขออนุญาตไปเก็บของก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ จวด ไปเหรอ ใช่ใช่เอาไอ้พวกไปไหนวะ เอาเรื่องเรื่องนะ